อีกนิดเดียวนะครับนิดนึง และโอ้โหนะฮะและแล้วนะครับและแล้วก็ take profit ครับ ผมได้มา 63,000นะวันนี้ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ บอกแล้วผมจะมาตอนที่ตลาดวิ่งแรงๆนะครับตลาดวิ่งแรงปุ๊บเห็นไหมเจอโค้ชเจมเลย ส่วนใหญ่ติด buy กันเนาะแต่วันนี้ผมให้ sell มานะครับในกลุ่มนะครับโอเคนะเหมือนที่วิเคราะห์ไปนะบอกพี่ๆทุกท่านไปแล้วนะว่าตลาดต้องลงไปก่อนนะครับนะผมไม่ได้หลับตาเห็นนะแต่ว่ามันแสดงออกมาเป็น pattern นั้นจริงๆนะก็ swing high swing low ชุดเดิมนะครับตอนนี้ก็มีการเริ่มเบรกชุดของแนวรับตรงนี้ลงมาแล้วนะครับนะมีการทำ lower low อีกชุดหนึ่งนะ lower low ก็คือราคาทำ low ใหม่อะนะฮะสำหรับผมเนี่ยมองว่าควรลงมาเคลียร์โซนนี้เลยครับ 1947 ครับ 50%ตรงนี้นะฮะ แต่เป้าแรกเนี่ยก็มองไปที่ 38.2 ในการ retest จุดนี้ก่อนนะฮะ ราคามีการลงมาทำ lower low ไปแล้วนะฮะ อ่ะ อีก 3 นาทีครับ เปลี่ยน time frame นะ อ่ะ ผม scalping ฝั่ง sell ก่อนนะ ไม้หนึ่งนะที่โซนนี้ scalping ฝั่ง sell ก่อนไม้หนึ่งนะ มา take sell แล้วนะ1929.98 นะผม take profit 300 นะ 1926.98 มอนิเตอร์นะฮะทำไมผมถึง sell ตรงนั้นครับ เพราะมีคน sell ตามตรงนี้แล้วไง ตลาดวิ่งขึ้นไปเคลียร์ไง ตัวนี้คือ supply ไง วิ่งมาเคลียร์เลยไส้หนึ่งไม่ถึง 2 ตรงนี้ไง แล้วย่อเลยถูกปะนั้นชุดนี้นะผมจะรอ take profit นะครับ ซึ่ง take profit อยู่แล้วครับทรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่า take profit เพราะอะไรนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ นิดนึง และโอ้โหนะฮะ และแล้วนะครับ และแล้วก็ take profit ครับนะฮะ สวัสดี 1,300 ท่านนะฮะ เราไปดูผลที่เรา take profit เมื่อกี้ครับ300 จุดฮะ นี่นะครับ ผมไม่ใช่เจ้านะฮะ แต่ผมรู้ว่าตลาดจะวิ่งยังไงครับ แค่นี้เลยนะฮะ อ่ะ ใคร TP นะ พิมพ์ TP มาหน่อยครับนะฮะทำไมผมถึงรู้เมื่อกี้ อ่ะ พี่จำได้ไหมเมื่อกี้เราเข้าออเดอร์นะ แล้วเราเนี่ย take profit ที่ราคา 1926.98 นะนี่มัน slippage มานิดนึงนะครับนั้นผมตีเส้นราคา 1926.98 ครับนะฮะ เอาไปใช้ได้นะ นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีสอนในตำราฝรั่งนะฮะ 1926.98 แล้วเราเข้าออเดอร์ที่ราคาเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ไปดูครับ 1929.98 ถูกไหมครับ 1929.98 อ่ะผมตีเส้นอีกเส้นหนึ่งคือเส้นออเดอร์ฝั่ง sell ของเราเมื่อกี้ที่ราคาดันขึ้นไปใช่ไหมครับ อ่ะคือโซนนี้ถูกไหม ทีนี้เนี่ยเราลองสังเกตตรงนี้นะ ตัวที่ราคาดันขึ้นไปเนี่ย ถ้าเรากลับไปมองเนี่ยผมตีเส้นราคาไว้นะเห็นไหมว่าเมื่อกี้เราขายหมูนะ ผมบอกแล้วว่าขายหมูนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะหาใหม่ในชุดออเดอร์นี้ ชุดนี้ก่อนเข้าเนี่ยผมไปดูเลยไส้หนึ่งไม่ถึง2ครับ มันคือโซนนี้ เลยไส้หนึ่งไม่ถึง2ตรงนี้ เลยไส้หนึ่งอยู่นี่ ไส้2อยู่นี่ มองกลับกันนะครับ ทีนี้ผมเข้าออเดอร์ sell ที่บริเวณนี้ถูกไหมมันคือการวิ่งขึ้นไปเคลียร์คนที่ sell ตามที่บริเวณล่างนี้ไงดังนั้นเนี่ยขอร้องนะ เวลาตลาดลงไปนะ อย่าแบบหาทำแบบไป sell อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในขณะที่เขายังไม่เปลี่ยน time frame เขาจะเล่นเล่นเราไงนะครับคำถามคือดันขึ้นมาเนี่ยเคลียร์จากโซนนี้ขึ้นไปเนี่ยเป็นพันจุดเลยนะ เราจะไป sell ตรงนี้ทำไมอะถูกไหมนะฮะเราก็แค่รอให้เขาเนี่ยเปลี่ยน time frame นะครับนะการรอคือการเทรดอย่างหนึ่งนะพี่เห็นไหมว่าราคาเนี่ยนะครับเรา sell ลงมานะแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่เขาลงมาเนี่ยตลาดปิดเป็นแท่งแดงถูกไหมเวลาปิดเป็นแท่งแดงนะผมจะมองอย่างนี้เลยไส้หนึ่งอยู่ไหนไส้สองอยู่ไหนนะนี่คือไส้หนึ่งครับนี่คือไส้สองที่บอกว่ามันต้อง TP แน่ๆเพราะอะไรเพราะตลาดต้องลงมาเคลียร์ไส้หนึ่งและไม่ถึงไส้สองตรงนี้ไงเนี่ยมันจะเป็นสภาพอย่างนี้ซึ่ง TP ของเราเนี่ยคือเส้นขาวนี้ถูกไหมเมื่อกี้มันก็เลยผ่านไปเลยไงเนี่ยจริงๆเราตั้งได้ถึงไส้หนึ่งตรงนี้เลย แต่นิดเดียวไม่เป็นไรนะฮะโอเค นะครับอันนี้คือเหตุผลครับที่ผมมองเห็นเมื่อกี้นะฮะโอเคนะครับ M15 เปลี่ยน time frame นะครับเขาสร้างแนวรับใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ลงมาเคลียร์ไม่ถึงแนวรับนี้นะครับคือ 1923.78 นะฮะคือแนวรับนี้นะครับ1927 นะฮะมาผมจะลอง scalping ของ buy ที่โซนนี้ครับไม้ test ไม้แรกนะผม test buy ที่โซนนี้ครับมาครับ นะกดปุ๊บฟ้าปั๊บนะ30.43 ครับ take profit นะ300 จุดเนาะแล้วถ้ามันเลย high นี้เมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยว TP ไม่ไกลฮะเลย high ไส้นี้นะเพราะไส้นี้คือการเคลียร์ stop loss อีกรอบหนึ่งนะครับเห็นปะนะเลยปุ๊บทะลุเลยไหมครับทะลุไส้ปุ๊บนะ TP เห็นปะครับโอเคนะฮะเราชนะอีกแล้วนะฮะ ผมได้ค่าข้าวแล้ววันนี้1,863 1,863 ครับ ผมได้มา 63,000 แล้ววันนี้